เหล่านักรบแซดยังคงค้นหาหมายเลขยี่สิบที่ซ่อนตัวอยู่ต่อไปท่ามกลางโขดหินระหว่างการค้นหาหมายเลขยี่สิบจะโจมตีพิกโกโลและเริ่มดูดพลังงานพิกโกโลจึงส่งไลน์เพื่อเรียกโกฮังให้มาช่วยเหลือโกฮังทุบหัวหมายเลขยี่สิบจากด้านหลังก่อนที่มันจะสายเกินไปคนที่เหลือก็มารวมตัวกันพิกโกโลขอถั่วเซียนจากคุริลินเขาจะต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลงเพียงลำพังหมายเลขยี่สิบสังเกตเห็นว่าเบจิต้ายังคงมีกำลังเต็มที่และเริ่มไตร่ตรองว่าความแข็งแกร่งนี้อาจสร้างปัญหาให้กับตนได้ขณะที่หมายเลขยี่สิบกำลังคิดพิกโกโลก็ถอดผ้าโพกหัวและเสื้อคลุมออกเตรียมพร้อมที่จะไฟกันขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปหมายเลขยี่สิบรู้สึกงุนงงเมื่อพบว่าพิกโกโลแข็งแกร่งกว่าที่เขาคาดไว้มากพิกโกโลอธิบายให้ฟังว่าต้องขอบคุณคำเตือนเมื่อสามปีก่อนทำให้ได้เตรียมตัวอย่างดีสำหรับการมาถึงของมนุษย์ดัดแปลงทางด้านยำฉาและจีจี้เฝ้าดูโกคูที่เพิ่งให้ยารักษาโรคหัวใจกังวลว่ามันจะได้ผลบ้างไหม ที่อื่นฟิวเจอร์ทรังได้กลับมาจากอนาคตและพบว่าการมาเยือนครั้งก่อนที่เปลี่ยนเส้นทางของไทม์ไลน์ไปมันอาจสายเกินไปแล้วเมื่อเกาะอาเมมโบพังทลายแต่ก็สัมผัสได้ถึงคิดตัวใหญ่ทรังจึงมุ่งหน้าไปที่การต่อสู้นั่นแต่ระหว่างทางสังเกตเห็นหัวของหมายเลขสิบเก้าโดยความตกตะลึงไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ก็ได้ยินเสียงระเบิดขนาดใหญ่จากระยะไกลจึงมุ่งหน้าต่อไปทางนั้นเมื่อทรังมาถึงพิกโกโลก็เรียกชื่อทรังทำให้เบจิต้าเข้าใจว่าทรังคือลูกชายของเขาที่มาจากอนาคตทรังบอกเหล่านักรบแซดคนอื่นๆว่าตาแก่คนนี้ไม่ใช่มนุษย์ดัดแปลงที่เขาเคยเห็นมาก่อนแล้วตอนนี้ก็จบลง